สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แปลว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้แพรวากำลังจะไปทำงาน และและและกำลังจะสายแล้วด้วย <laughs> แต่ว่าอยากมาอัดคลิปจ้ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่มีคลิปนั่งคุยกันเลย ก็เลยมา มานั่งคุยกันนี่แหละค่ะ คนขับรถไปทำงาน เป็นอะไรที่ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้นะทุกคน เป็นอะไรที่ไม่มีเวลา จนคักจนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ แต่ว่าจนจน เข้าใจ feel ไหม นั่นแหละ แต่ว่ามาตามสัญญาคลิปนี้แพรจะมาเล่าให้ฟังเรื่องอัปเดตเนาะตอนที่ ที่แพรเคยโดน จับ ว่าสภาพจิตใจดีขึ้นหรือยังแล้วเรื่องเรื่องราวของข้อกฎหมายอะไรไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้เนาะแพรก็จะมาเล่าให้ฟังคลิปนี้จ้ะทุกคนก็คือ ตอนนั้นแพรโดนมาแล้วจับมันก็ เดือนอะไรฮะหนึ่งมีนา วันที่หนึ่งมีนาจ้ะแพรจำได้ เอ่อตอนนี้ก็ผ่านมาอู้ ผ่านมา เมษายนพฤษภาคมกรกฎาคมสิงหากันยา หกเดือนเนาะกำลังจะเจ็ดเดือนเลยจ้ะ หกเดือน จริงๆนานมันเรื่องมันก็ไม่นานนานขนาดนี้หรอกจ้ะแต่ว่ามันติดโควิดไงแต่ว่าเอ่อจริงๆสองสามเดือนมันก็น่าจะเซ็ตแหละแต่ว่านี่มันติดโควิดมันก็ปิดไปช่วงนึงเนาะมันก็เลย ใช้เวลาค่อนข้างจะนาน แต่ว่าเรื่องแพ้นี่เซ็ตไปแล้วเนาะตอนนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วจ้ะ แพ้ก็จะมาเล่าให้ฟังขั้นตอนถามอัปเดตสภาพจิตใจก่อนที่บอกว่าช่วงนั้นช็อกหนักจะต้องไปหาหมอไปพบจิตพงจิตแพทย์อะไรอย่างงี้เนาะคือตอนนี้ดีขึ้นแล้วจ้ะสภาพจิตใจก็คือคนมันตกใจช็อกเฉยๆเพราะว่าว่าบุญบาปเด้อเห็นมึนๆแบบนี้น่ะก็ไม่เคยโดนตำรวจจับสักทีชีวิตน่ะจ้ะ ก็ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายสักทีในชีวิตเอาเรื่องจริง ก็นั่นแหละก็เลยไม่เคยได้มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือโดนตำรวจแบบประชันชิดอย่างน้อยเต็มที่อยู่เมืองไทยนะ ก็ตั้งเติมตำรวจตั้งด่านแบบว่า ไม่เคยโดนตรวจฉี่ อะไรล่ะ นั่นแหละตำรวจตั้งด่านจับความลงความเร็วเองก็ไม่เคยโดนจับสักทีเนาะ แล้วก็มาอยู่เบลเยียมก็ไม่เคยโดนตำรวจจับอย่างน้อยแค่ มากสุดเลยก็คือโดนเอ่อ ใบสั่งความเร็วอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งขับรถมาอยู่เบลเยียมมาสิบปีเลยจ้ะพี่น้องอืม ก็นั่นแหละมันก็เลยแบบมีความตกใจด้วยความที่เราไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เพราะว่าคืนที่เกิดเหตุมันก็มีเรื่องราวแบบว่าที่เราตกใจอะไรเงี้ยนะเออก็ประมาณนึงนั่นแหละจ้ะแต่ก็คือสรุปว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วสภาพอุ้ยคืออะไร โอ้หมา ให้ชนหมาไม่ชนตาย สภาพจิตใจก็คือดีขึ้นอากาศเบลเยียมกับมัวหมองหม่น ฝนตกจ้ะพี่น้องเอ๋ย แล้วที่นี่จะมาอัปเดตเรื่องอการขึ้นศาลเบลเยียมเนาะการข้อหาเมาแล้วขับนี่ เหตุการณ์ขั้นตอนมันเป็นยังไงไม่ได้เล่าให้ใครทำตามเนาะเล่าให้เป็นความรู้ว่าเขาทำเขามีขั้นตอนเขาทำ <laughs> อะไรกันยังไงซึ่งไม่มีไม่มีดีกว่าจะเสียเงินเยอะ โอ้เสียเวลา เสียสุขภาพจิตจ้ะอย่า ตอนนี้เพชรก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ไม่ขับเลยถ้าไปดื่มส่วนมากก็ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปดื่มเลยถ้าไปก็ไปกับป๋าจ้ะถ้าไปกับเพื่อนก็คือป๋าไปส่งอืม ก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เนาะแบบว่า ขวดสองขวดแพ้ก็ไม่กล้าจ้ะตอนนี้ก็คือกลัวเคล็ดว่าเถอะนะไม่ได้เคล็ดย้อนเสียเงินเสียทองเสียเงินเสียทองก็เสียได้แต่แต่ว่าความที่เออ เขาเรียกว่าอะไร มันหลายเรื่องเลยนั่นมาเริ่มเล่ากันละกันก็โดนจับหลังจากนั้นก็โดนยึดใบขับขี่เนาะพอวันหลังจากวันที่โดนจับก็โดนยึดใบขับขี่ไป สิบห้าวันจ้ะสองอาทิตย์เนาะ อืมแล้วพอครบสิบห้าวันปุ๊บเราก็ไปรับใบขับขี่เราคืนอยู่ สถานีตำรวจก็ปกติตามขั้นตอนปกติเขาก็จะต้องเป่าแอลกอฮอล์ก่อนก่อนเราไปวันเราไปรับใบขับขี่คืนนะก็คือเช็คว่าเราเป็น alcoholic ไหมก็คือว่าเราต้องแบบว่าดื่มทุกวันไหมอะไรเงี้ยอืมแต่แพ้ไม่ได้เป็น alcoholic นะ <laughs> ก็คือ alcoholic ก็คือการคนติดเหล้าอะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเหล้าอะไรเงี้ยเนาะซึ่งแพ้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะแต่ว่าวันนั้นแพ้ไม่ได้เป่าเพราะว่าอะไรวันที่แพ้ไปรับใบขับขี่หลังจากสองอาทิตย์แพ้ไม่ได้เป่าเพราะว่ามันเป็นโควิดช่วงนั้นเขาก็เลยไม่ให้แพ้เป่าก็คือไปถึงก็ ยื่นกระดาษเขาแล้วเขาก็เขาอยู่หลังหลังห้องกระจกตำรวจแล้วเขาก็ยื่นใบขับขี่ให้เราแล้วเขาก็ให้เราเซ็นอืมแล้วก็รอมาหลายเดือนจ้ะสามสี่เดือน ที่เอ่อ กว่าเขาจะมีกว่าจะมีหมายศาลมาเนาะก็คือรอหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่เราก็รออย่างเดียว รอให้มันมีเอกสารหมายศาลมาเนาะเขาเป็นอ่ามันจะเป็นศาลตำรวจเนาะมันจะมีหมายศาลหมายศาลนี่ก็คือไม่ได้ส่งไปรษณีย์ไม่ส่งอะไร มาเองตำรวจเอ่อมาจากศาลเองเลยจ้ะก็คือ เอ่อไม่ใช่ตำรวจเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไร คนที่ทำงานอยู่ในศาลน่ะจ้ะ พนักงาน ส่งเอกสารหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรเพชรเรียกไม่ถูกเออคนที่ ส่งเขาไม่ได้แบบปกติเขาไม่ได้ส่งจดหมายมาเป็นหมายสารหรืออะไรจ้ะคนขับรถเอามาให้เองเลยรถแบบว่ารถพิเศษมาจากศาลเลยจ้ะเอาเอกสารมาให้เราถึงบ้านด้วยมือเราเองเพราะว่ามันเป็นเอกสารสำคัญเขามาเองเลยจ้ะ เออมาแล้วก็ตอนนั้นแพ้ไม่อยู่บ้านเนาะเขาก็เอาปากกระเซ็นจ้ะซึ่ง เขาก็จะมีรายละเอียดว่าให้ไปขึ้นศาลวันที่เท่าไรวันที่เท่าไรอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งหลังจากนั้นแพรก็ พอได้เอกสารเราก็ดู ข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ปุ๊บ ป๋าก็หาทนายจ้ะซึ่งก่อนหน้านี้ป๋าก็ค่อนข้างอ่า search หาทนายเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แล้วเนาะ อันนี้คนอื่นอ่าแพรไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องใช้ทนายทุกคนบางคนเขาไปเองก็ได้จ้ะแต่อย่างแพรแพรคือ แพรไม่พร้อมที่จะไป ไปยืนต่อหน้าศาลเราอธิบายอะไรให้เขาฟังเรื่องราวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแพรก็เป็นคนที่ เอ่อ เรื่องแบบเนี้ยแพรจะไม่ค่อย แพรจะไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าแพรไม่เคยเข้าใจไหมเข้าใจ feel ไหมอืม ป๋าก็เลยเราก็เลยคุยกันว่าเอายังไงดีอะไรเงี้ยป๋าก็เลยงั้นก็เอาทนายดีกว่าให้ทนาย ให้ทนายจัดการอะไรเงี้ยเนาะซึ่งป๋าก็เลยเออโทรนัดทนาย แล้วก็ไปคุยนัดทนายแล้วก็ไปคุยเรื่อง เล่าให้เขาฟังนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เอาเอกสารเนี่ยจะไปให้เขาด้วย พอเขาทนายเขารับเรื่องปุ๊บ เขาก็จะอ่าทนายเขาก็จะไปรับเอ่อ ไปรับหมายอยู่ศาล ซึ่งเอามาเขาเรียกว่าอะไร เอามาศึกษาว่า คดีเป็นยังไงอะไรอะไรเงี้ยจ้ะอืมก็จะประมาณนั้น ว่าคดีเราเนี่ยเป็นยังไงเขาจะแก้ต่างเขาจะคุยเขาจะ อะไรยังไงกับศาลยังไงอะไรอย่างงี้เนาะซึ่ง นั่นก็เป็นหน้าที่ของทนายจ้ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานายก็ทนายก็ทำงานไปจ้ะพอถึงวันนัดปุ๊บอ่า เรามีสิทธิ์ที่จะไปศาลกับทนายก็ได้ เดี๋ยวเพชรจะเล่าให้ฟังด้วยว่าข้อแตกต่างระหว่างการไปศาลเองกับมีทนายมันต่างกันยังไงเนาะเรามีสิทธิ์ที่จะไปศาลเองอ่ากับทนายก็ได้หรือว่าเราจะให้ ทนายไปเองก็ได้ ซึ่งเพชรก็เลือกที่จะให้ทนายไปคนเดียวจ้ะ ก็คือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพชรไปออกรถแป๊บหนึ่ง ก็คือทนายก็ไปจัดการพอถึงคิวนัดเราเนาะอันนี้คือ ทนายเขาก็เออแพรก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์เองหรอกจ้ะแต่ทนายเขาก็เล่าคร่าวให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเขาก็ถามอะไรจ้ะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็ให้เราตอบทนายก็จะเป็นคนพูดแทนเราทนายก็เหมือนตัวแทนเรานั่นแหละจ้ะอืม เขาก็จะพูดแทนเราอะไรนู่นนี่นั่น จนแบบเขาก็อ่าเขาก็จะมีคำตัดสินออกมา ว่าโอ้เดี๋ยวอย่างงี้พิจอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อะไรเงี้ย อ่าเขาก็จะบอกราคาเขาบอกค่าปรับคร่าวๆอะไรอย่างงี้เนาะซึ่ง เราหลังจากนั้นก็ต้องรออีกสองเดือนกว่าจะมีใบมาจ้ะ ว่าให้เราไปเสียค่าปรับอะไรอย่างงี้เนาะซึ่ง การขึ้นศาลก็ ป๋าเล่าให้แพรฟังว่ามีคนแบบหลายไม่ใช่มีแพรคนเดียวมีคนเยอะมากมันเป็นศาลตำรวจเนาะ มีคนเยอะมากยืนเข้าแถวรอ <laughs> รออันนี้แต่เขาก็นัดตาม afspraak เนาะแต่ว่าก็เขาก็มีคนไปรออะไรเงี้ยคนที่คนที่ไปเองก็คือจะต้องทำหน้าที่อธิบายพูดคุยต่อศาลเองด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอคิว ซึ่งส่วนมากคนทนายถ้ามีทนายไปอ่ะจะได้ก่อนจะได้ทำจะได้นี่ให้เรียบร้อยก่อนจนกว่าทนายเสร็จหมดแล้วคนธรรมดาคนที่ไม่มีทนายเขาถึงจะได้เข้าไปเนาะ ก็นั่นแหละจ้ะก็คำตัดสินของแพ้แพ้ก็แบบครั้งแรกเกิดขึ้นครั้งแรกในสิบปีอะไรงี้เนาะนู่นนี่นั่นทนายเขาก็แก้ต่างอะไรให้แพ้ไปเรื่อยเลยจ้ะคำตัดสินก็คือว่า เอ่อก็ต้องโดนยึดใบขับขี่อีกเอ่อประมาณ เดือนหนึ่งเอาไม่ประมาณแต่ก็โดนยึดใบขับขี่เดือนหนึ่งจ้ะแต่ว่าเราก็ เลือกได้ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเลือกได้ว่าจะ ว่าจะให้เขายึดตอนไหนอืม แล้วก็ค่าปรับก็ ประมาณหนึ่งจ้ะค่าปรับก็ หลายพันยูโรอยากบอกตัวเลขเลยเนาะไม่อยากบอกตัวเลขจ้ะรวมๆแล้วเบสเซ็ตอะแพมุดไปประมาณเป็นเงินทั้งค่าทนายค่า ค่า โดนค่าปรับอะไรเงี้ยก็หมดไป หลายพันยูโรจ้ะอืมซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากเลยนะทำงานทุกวันทุกวันนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะหา เอ่อหาง่ายๆเนาะเงินทองทุกวันนี่จะยิ่งแต่ช่วงนี้โอ้เศรษฐกิจไม่ดีก็ถือว่าเคล็ด ก็นั่นเลยจ้ะ ก็โดนเรียบร้อยตอนนี้ก็คือใบมาให้เสียค่าปรับภายในหกสิบวันอะไรงี้ก็เสียไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ จบเรื่องจ้ะตอนนี้ก็คือภายในสามปีถ้าแพ้ยังมีเรื่องยังมีอีกก็จะโดนคูณสองจ้ะตอนนี้แต่แพ้ก็พยายามจะไม่โดนแต่ว่าการโดนยึดใบขับขี่ของแพ้ก็คือ เออยังเขาเรียกว่าอะไร เลือกได้ว่าจะหายึดตอนไหนแพ้ก็คงจะให้แพ้ก็เขียนบอกต่อศาลไปแล้วว่าแพ้จะให้ยึดตอนเพราะว่าแพ้เราก็ให้ข้อมูลกับทนายไปแล้วเนาะว่าเราต้องการอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออแล้วก็บอกต่อศาลไปแต่ไปแล้วว่าให้ยึดได้ช่วง เดือนธันวาแต่เพราะช่วงนั้นแพ้จะ vakantie แพ้จะ holiday เนาะแพ้ก็จะ ไม่ได้ขับรถไปไหนแล้วเพราะถ้าแพ้ไม่ทำงานน่ะส่วนมากแพ้จะไม่ขับรถอยู่เลยจ้ะเพราะว่าแพ้ก็จะให้ป๋าเป็นคนขับ พาแพ้ไปนู่นไปนี่ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเงี้ยจ้ะส่วนค่าปรุงค่าปรับอะไรก็ เรียบร้อยไปหมดทุกอย่างตอนนี้ก็คือเซ็ตเรียบร้อยแล้วจ้ะถามว่าเคล็ดไหมเคล็ดมากจ้ะ จะทำอีกไหมก็ ใครจะกล้าเนาะพี่น้องนั่นแหละ ก็นั่นแหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยว แพ้ก็มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองก็แล้วกัน อี พี นี่ไปถึงที่ทำงานเลยแล้วขอไปทำงานกัน